โอเคค่ะไมกี้เป็นไงบ้างคะวันนี้
ผมพร้อมอยู่แล้วครับ ใจเกินร้อยครับผม
เราฟิตร่างกายยังไงบ้าง
ที่สุดครับผมจริง ๆแล้วเนี่ย
ยังไง
<laughs> ก็คือร่างกายเราก็เตรียมพร้อมมาอยู่แล้วครับผมแล้วก็มีการซ้อมกันอย่างหนักหน่วงมากๆ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็คือทีมขวัญฤทัยก็คือแทบจะเต็มทีม ซ้อมกันครับผมจริงจังกับงานนี้ครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นสโลแกนรู้แพ้รู้ชนะรู้ใจคุณแต่ว่าขวัญฤทัยมาเอาแชมป์อย่างเดียวครับ
ในฐานะเด็กกิจกรรมอย่างเราวันนี้คือแบบเราเป็นยังไงบ้าง เราเป็นเด็กกิจกรรมอย่างนี้
ใช่ครับผม
แสดงว่าเรื่องสันทนาการของเราก็ต้องเป็นหนึ่งเป็นที่หนึ่งเลย
อยู่แล้วครับสแตนเชียร์ขวัญฤทัยนี่ ที่หนึ่งอยู่แล้ว ไม่อยากจะขิงเท่าไหร่ แต่ว่าที่พูดไปก็คือขิงคนแล้ว
ระดับความม่วนจอยของ เราเต็มร้อยให้เท่าไหร่
เต็มร้อยให้ล้านครับ วันนี้ม่วนจอยสุดๆครับผม
พูดถึงความฮอตหน่อยช่วงนี้ฮอตมากเลยถึงแม้ละครจะจบไปแล้ว
ครับผมขอบคุณทุกกระแสตอบรับเลยนะครับผมสำหรับละครเรื่องขวัญฤทัย ก็ถ้าพูดถึงกระแสละครก็พูดอะไรไม่ได้นอกจากคำขอบคุณ แล้ววันนี้เราก็ได้มารวมทีมกันอีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าทุกๆคนที่เป็นแฟนละครก็จะสนุกสนานกันนะครับ มาสนุกสนานไปด้วยกันกับเรา
ตัว นอกจากเห็นว่าจะประกบละครเรื่องใหม่ของรุ่นพี่เลยอย่างแฟนเลย
อ๋อใช่ครับผมเป็นเรื่องต่อไป
เรื่องนี้ก็แรง
แรงครับ เป็นเรื่องที่ เป็นบทแรงใช่ครับ
แต่ว่าเราอันนี้ดวงใจเป็นละครเรื่องแรกของเราเราต้องฟันฝ่าอะไรตั้งแต่สุด มาถึงวันนี้
โอ้ ถ้าพูดว่าเริ่มจากศูนย์มาจนถึงวันนี้ก็ รู้สึก ขอบคุณ รู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้แล้วก็ คือจริงๆมันมีแต่ความรู้สึกดีๆแต่ความรู้สึกที่อยากจะขอบคุณทุกคนอะไร
วันนี้แฟนมารอเชียร์เรามาเยอะมาก
ขอบคุณมากๆที่มารอเชียร์กันครับ วันนี้ผมกับพวกเราทีมขวัญฤทัยจะเต็มที่ จะไม่ยอมแพ้แน่นอนครับเราไปสุดแรงสุดกำลังแน่นอน
สุดท้ายนี้ฝากแฟนๆหน่อยให้กำลังเป็นพออะไรอย่างเงี้ยวันนี้เต็ม
ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผมว่า สีเขียว ถึงจะไม่เฟี้ยวแต่เฉียวใจเฟี้ยวครับ
ในที่เมื่อวานนี้ไปเก็บโปรเจกต์อะไรต่างๆด้วยเป็นไงบ้าง
ยังไงนะครับ
ไปเก็บโปรเจกต์ที่แฟนทำให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
อ๋อใช่ครับผมก็ขอบคุณมากๆอันนี้คือขอบคุณจริงๆเซอร์ไพรส์มากๆตอนแรกผมไม่รู้เลยผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าจะมีโปรเจกต์มาเซอร์ไพรส์กันอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจกันผมก็จะเต็มที่กับหน้าที่ของผมเอง แล้วก็จะเอาแชมป์มาให้ได้
ทุกวันนี้จ็อบใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยนะ
เขินเหรอครับ
เกิดเลย
เขินครับ
ตอนมาวันนี้ตอนใหม่
เขินเขินครับผมเวลาพูดถึงอะไรแบบนี้มันจะเขินนิดนึงแต่ว่า ผมพูดอะไรไม่ได้นอกจากคำขอบคุณจริงๆครับผมก็ถ้าอยากจะทำอะไรเป็นการตอบแทนผมก็คงจะเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมได้รับมอบหมาย ขอบคุณมาก
อาจจะถึงวันนี้แบบที่เดบิวต์ให้ดังแบบที่ตัวเองจะมีอะไรปล่อยในเช็ค
เมื่อวานผมยังเห็นคลิปใหม่อยู่เลยครับ
มาเรื่อยๆเหรอ
ใช่ครับ PW ก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ <laughs> มา ขุดเหรอ
เออ
ขอบคุณที่ขุด
ตอนล่าสุดมีคนปล่อยคลิปตอนเราสมัยเด็กที่ผมประมาณเนี้ย
อ๋อใช่
ยังไง
ไม่ใช่ใครไหนหรอกก็คือคุณขวัญฤทัยนี่แหละ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกครับผมคือก็มันเหมือนเป็นการได้ย้อนกลับไปดูตัวเองว่าเฮ้ยเรามาจากตรงไหนแล้วมาทุกวันนี้คือ มีหลายๆคนเห็นผมไปอ่านไล่อ่านคอมเมนต์ดูเขาบอกว่าอ๋อเข้าใจละเข้าใจพี่ยดาแล้ว
อ่ะ
ก็แบบใช่ครับผมมองแล้วผมยังไม่กล้าดูจนจบคลิปเลยอ่ะ
เออ เออ
ก็สนุกดีครับผมแบบตลกดีได้เห็นแบบว่าก้าวแรกของตัวเองอะไรเป็น moment ที่รู้สึกดีครับ
มันเป็นเขินหรือมันภูมิใจมากกว่ากันนะเพราะว่าแบบหลายคนดูแล้วเราก็แบบมีเสียงชื่นชมด้วยบางคนก็ดูแล้วเอ็นดูน่ารัก
มัน เขินมาก
เออ
เขินมากแล้วก็รู้สึกแปลกๆแปลกๆไม่ชินครับผม
ถูกใจ ไม่ใช่หรอ
ใช่ตอนนั้นยังผมยาวอยู่เลยครับ
เออ
ก็แบบ เขิน <laughs> ไม่กล้าดูเอาจริงๆนะผมยังดูคลิปตัวเองไม่จบเลยเพราะว่า
หรอ
ดูได้แค่ครึ่งเดียวแล้วแบบ ต้องปิดตา
เออ คือคนอื่นปล่อยมาเยอะแล้วเรามีจะปล่อยของตัวเองมาบ้างไหมที่ในวิปปล่อยเองเลยอะไรอย่างงี้
มีเหลือให้ผมปล่อยเองด้วยเหรอครับ
ไม่มีแล้วเหรอ
มีการปล่อยหมดแล้ว
เออ
ก็รอดูแล้วกันครับผม มีบางคนขอ request บอก pre-debut มาก็ยังหาไม่เจอกัน
อ่า
ไม่เป็นไร สู้ๆเลย
กับคลิปอาหารของเราเมนูล่าสุดขนมหม้อตาล
ครับผม
อร่อยไหม
ขนมหม้อตาลใช่ผมทำเพราะว่าผมเห็นใจพี่สุดเขาทำกันผมก็เลยอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยมันจะ อร่อยหรือเปล่ามันทำได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยผมขนมไทยผมชอบขนมไทยอยู่แล้วทำยากดีชอบอะไรยากๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน
มีเมนูต่อไปหรือยัง
ยังครับผมตอนนี้ยังอยู่ที่หม้อตาลแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ครับกับขนมหม้อตาล
แต่ว่าขนมที่เป็นของฝรั่งกับขนมไทยความต่างอันนี้ยากมากน้อยแค่ไหน
เสน่ห์ต่างกันครับระหว่างขนมไทยกับขนมต่างชาติแต่ว่าก็มีกลิ่นอายของแบบเสน่ห์ที่คนละแบบกัน แล้วแต่คนชอบ
ยากไหมกว่าจะได้ออกมาแต่ละคลิปกว่าแต่ละเมนูคิดยังไงเมนู
ที่ ขนมหม้อตาลผมทำจนถึงตี 4เริ่มทำตี 3
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ว่าคือจริงๆมันใช้เวลาทำนานมากผมเห็นละว่าใจพิสุทธิ์เขาทำกันมันดูทำง่ายโหไม่ง่ายเลยทุกคนขนมไทยทุกเมนูที่ผมทำอ่ะบัวลอยอะไรอย่างเงี้ยไม่ง่าย จริงๆแต่อยากให้ลองทำดูนะครับมันสนุกจริงๆมันฮิวใจได้นะเวลาทำกับข้าวทำอาหารทำขนมอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นการฮิวใจผมเหมือนกัน
มีเมนูไหนภูมิใจที่สุดไหม
ภูมิใจที่สุดเหรอครับ
เค้กทุเรียนไหมอร่อยมาก
เค้กทุเรียนอร่อย ทุเรียนอร่อยทุเรียนอร่อยอยากทำอีกเดี๋ยวถ้าเกิดแม่ผมลงมาผมก็อาจจะอยากทำให้แม่ชิมอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแฟนๆมีโอกาสได้ชิมไหมคะ
อ๋อแฟนๆก็ ชิมทิปไปก่อนนะ <laughs> ชิมทิปได้ไหม
อันนี้คือแจกถุงไหมคะวันนี้
ผมจะพยายามอินเสิร์ตใกล้ๆให้ได้กลิ่นออกมาจากผ่านหน้าจอแล้วกันนะครับ
ไอ้พี่ยะมีโอกาสจะได้ชิมไหมพี่ยะ
โอ้โห
ได้โปรสุดตอนเนี้ย
ถ้าเกิดว่าผมได้มีโอกาสทำแล้วกันถ้าผมมีโอกาสได้ทำแบบเยอะๆเดี๋ยวผมมาแจกจ่ายให้ทุกคนได้ชิมกันแต่ว่าตอนนี้คือบางเมนูผมก็ไม่กล้าให้คนชิม ครับผมเองยังไม่กล้าชิม
เราไปที่ตอนนี้แบบว่าเข้าวงการแล้วมีอะไรที่อยากทำบ้างสำหรับในที่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ ถ้าสิ่งที่ผมอยากทำจริงๆก็คือพัฒนาตัวเอง อย่างตอนนี้ผมก็พยายามหา เรียน acting เรียนร้องเพลงเรียนอะไรแบบนี้ เพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆคือก็ตั้งใจที่จะยึดอาชีพนักแสดงนี้เป็นหลักของชีวิตแล้ว ตกหลุมรักการแสดงแล้ว
ก็เราติดตามได้เนาะ
รอติดตามได้เรื่อยๆ
ฝากผลงานหวานรับต้นข้าวหน่อย
ได้ครับผมก็ขอฝากผลงานนะครับผมละครชุดดวงใจเทวพรหมนะครับผมยังไม่จบนะครับกับใจรู้สึกดวงสอนพรชีวันแล้วก็สำหรับหวานรักต้องห้ามใครที่รออยู่อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดูกันนะเป็นบทละครแบบสมัยใหม่มากๆก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ไมกี้ตรงนี้มีคำถามว่าคนมาถามว่าได้เห็นโปรเจกต์
เห็นแล้วครับผมดีใจมากๆเมื่อวานผมก็แอบไปแบบว่าแอบถ่ายรูปแอบเซลฟี่อะไรแล้วคือขอบคุณมากๆมันเป็นเซอร์ไพรส์ของผมจริงๆเพราะผมเองก็ยังไม่รู้ผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่วันนี้เองครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นะคะ
ขอบคุณครับ ครับผม
อันนี้นะคะ
พี่ตอบ
นะคะ
ไมกี้ก็มี
ไมกี้ขวา ไมกี้ค่ะไมกี้ไมกี้ไมกี้
ไมกี้ข้างล่างข้างล่าง
ไล่เลยได้ไหมคะไล่จากขวาน้องไล่จากขวา
นะ
นี่ครับ
มาซ้ายเลยลูก
ไมกี้ไมกี้
ไล่มาเลยลูกไล่มาเลย มา ไล่มาไล่ซ้ายมา ไมกี้สายตากล้องนี้ไล่มาเลยไล่มาเลย ไปเรียนนี้ใหม่นะคะ
มา ซ้าย ทางซ้ายเลยค่ะทางซ้าย ทางซ้ายเลยค่ะ มาโอเคค่ะขอบคุณนะคะมาลูก
ไมกี้
มาลูกมา มาลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
แป๊บนึง